เดี๋ยวหน้ากล้องกันนี้ไหมครับ นี่ครับผม โอ้ ถึงม่วนถึงเมื่อยนะครับผม เมื่อยหลายพี่น้อง จังอีกแล้วครับผม จังอีกแล้ว จังอีกแล้วครับ เทเลยครับ เทให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เทให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม โอ้ หลายครับบ่พี่น้อง โอ้ บ่มีดอกแก่เลยครับ ดอกนี้มีแต่ดอกบานงามๆเลยครับ ฟ้าไหม้ บ่แม่นฟ้าไหม้ดอก ฝนตกไหม หลังจากทิ้งช่วงไปโดนนะครับ เบิ่งแต่ละดอกเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ป๊าด เบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งขา ขา แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย พุ่น งามหลาย อันนี้เห็ดผึ้งเปียงนะครับ ฮู้ชื่อมาแล้ว เห็ดผึ้งเปียงรอบที่แล้วผมบ่ฮู้ว่าเป็นชื่ออิหยังนะครับ นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆครับผม ใบนี้ โอ้ บังอีก ใบนี้ค่อยบ่บัง นี่ ฝีมือเติบอยู่ครับผม สุดยอด งามครับผม หยุมมาเลยบาดนี่ เห็ดผึ้งเปียงนี่ก็หอมนะครับ เห็ดผึ้งขมกะมี นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง เบิ่ง ไม้เด็ดไม้ลับนะครับ ลับอีหลีไม้นี่ หน่อยคนสิฮู้นะครับ แล้วก็บ่อาจสิบอกผู้ใดได้ คันบอกกะเต็มป่า สุดยอดครับผม สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวหน้ากล้องกันนี้ไหมครับ เออ นี่ครับผม โอ้ ถึงม่วนถึงเมื่อยนะครับผม แต่ก็คุ้มอยู่ครับกับความเมื่อย หมานดีๆ พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ นะครับ เอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ กับการหาเห็ดตับเต่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ